ครับไม่เป็นไรครับ นะครับต้องขอบคุณครูที่โรงเรียนเลย เออคุณครูโรงเรียนเขาแนะนำมา ใช่
นะคะเพราะว่าลูกชายเมื่อก่อนเคยเป็นครูที่ศูนย์
ใช่น้องเป็นเด็กพิเศษเหมือนกัน ใช่ใช่นะครับน้องตุ้มหมูเป็นเด็กพิเศษนะครับ
ตอนนี้น้องได้ส่งต่อไปหนองไผ่อยู่ที่เนี่ย
ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับการ พูดคุยนะฮะกับคณะคุณครูนะครับแล้วก็เด็กๆเนาะที่มารับมอบสิ่งของนะครับแล้วก็ขนมนมเนยนะฮะ
ครับครับครับ
นะอบอุ่นนะครับอบอุ่นนะครับนะบ้านนี้อบอุ่นมากๆ
ครับ แล้วก็ถ้ามีสิ่งดีๆอะไรอีกแล้วก็เดี๋ยวผมจะ
หนูขอได้ที่บัญชีแล้วเพราะว่าถ้ามี
อ๋อ
เอฟ ซี ท่านใดอยากร่วมบุญ
เออ
เดี๋ยวหนูจะเอาเลขที่บัญชีของทางโรงเรียนให้เลย
นะครับ เออใช่
แจ้งคุณครูไปแล้วค่ะ
นะครับ เออครับผมโอเคเนาะ
ครับลานะครับ
นะครับสำหรับ
ไป เราเรียบร้อยนะครับเสร็จภารกิจเนาะ <laughs> ก็จะเดินทางกลับแล้วครับไปตุ้มหมูกลับ <laughs> อ่ะไปเดินทางกลับนะครับ นะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับอ่า มาขอ สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับนะพูดถึงความรู้สึกที่ ที่น่าจะเป็นครั้งแรกๆที่เข้ามามอบนะครับทั้ง
เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
แรกต้องบอกว่าลูกสาวก็อยู่นี่
อ่า
ลูกสาวก็อยู่นี่ แต่ที่เนี้ยเขาจะรับ
ครับ
เขาจะรับแค่เด็กที่พิการทางร่างกายนะคะ
อืม
เอ่อถ้าถ้าสภาพร่างกายสมบูรณ์จะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ ขอบคุณมากค่ะ ก็ถือว่าแบบ ได้มาช่วยเด็กๆก็ น่าสงสารแล้วก็น่ารักนะคะ แต่คืออย่างน้อยๆเนี่ยเราได้เข้ามาเห็นตรงเนี้ยเราอุ่นใจแทนผู้ปกครองนะ เพราะว่าเพราะว่าโรงเรียนสะอาดสะอ้านน่าอยู่ อืมโรงเรียนสะอาดแล้ว สะอาดแล้วก็แบบน่าอยู่บรรยากาศข้างในก็สวยนะคะสำหรับผู้ปกครองที่เอาลูกมา มันก็จะเป็นโรงเรียนเหมือนโรงเรียนประจำอะเนาะอยู่ที่เนี่ย ก็จะมีทั้งแบบประจำ ก็หายห่วงนะคะคุณครู
ครับความเปลี่ยนแปลงของน้องที่เข้ามาอยู่ที่นี่ที่เป็นความเปลี่ยนแปลงด้านไหนบ้างครับของของน้อง
คือจริงๆน้องชมพู่เนี่ยเขาจะมีเขาจะมีปัญหาเรื่องการเดินนะคะ คือเขาเป็นเขาเหมือนเป็นมาตั้งแต่กำเนิด
อ่า
ก็มีการผ่าตัดหลายรอบนะคะ คือคุณพ่อของน้องชมพู่เนี่ยเป็นน้องชายเรา ทีเนี้ย พัฒนาการเขาก็จะช้าเพราะว่าเขาเป็นเด็กคลอดก่อนกำหนด เป็นเด็กคลอดก่อนกำหนดที่ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่รอด แต่ว่าก็สู้กันมาจนว่า โตขึ้นมาได้นะคะ แล้วน้องก็จะมีพัฒนาการช้ากว่าเด็กทั่วไปแต่แต่
วันนี้ ที่มาเห็นวันนี้ครับ
วันนี้คือถ้าไม่ได้บอกว่าเป็นเด็กเป็นเด็กพิเศษก็จะดูเขาไม่ค่อยออกนะคะ
มองไม่ออกแล้ว
อ่ามองไม่ออก
นะครับเพราะว่าพัฒนา ในเรื่องของการ
พัฒนาการ
อ่า ทางด้านร่างกาย การเดิน
ใช่
การเหินนะครับแล้วก็
การเดินก็ดีขึ้น
เรื่องของ อ่าสุขภาพ
ก็จะมีนิดหน่อยค่ะ
สุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจ
อ่า เมื่อกี้ได้ถามแล้วว่าหนูมีความสุขดีไหมลูก
ที่สัมผัสได้
เขาก็บอกว่าเขามีความสุขดีนะคะ
เออ
ก็ถือว่าอยู่ที่เนี่ยก็อุ่นใจเนาะ แล้วก็ได้เห็นทางคณะครูโรงเรียนสภาพแวดล้อมนะคะ มัน มันดูแล้วมันรู้สึกสบายใจได้เลยแล้ว
เนี่ยครับสะอาดสะอ้านเลยนะ
อ่า แล้วพอเขามาอยู่ที่เนี่ยเขาจะไม่ได้รู้สึกว่าเขาแตกแยก
อา ไม่ได้รู้สึกแตกต่างจากเด็กทั่วๆไป
ไม่ได้รู้สึกแตกต่างจากเด็กทั่วไป
อา นะครับ
ก็ถือว่าเป็น เป็นการ เป็นการดีกับเขามากกว่า
อืม
นะคะ เมื่อกี้ก็มีแอบมากระซิบแม่บอกว่า แบบ ถ้าแม่จะฝากตังค์ให้หนู หนูไม่เคยทำหายว่างั้น
อืม <chuckles>
<laughs> ไม่มี ไม่ ไม่มี หนูไม่ทำ หนูไม่ทำตังค์หาย
เออ
อ่ะโอเค ถ้าไม่ทำตังค์หายแม่ก็เอาตังค์ไว้ให้ใช่ค่ะ
ก็ฝากไว้ได้นะครับฝากไว้ได้เผื่อต้อง อ่าซื้อของใช้ส่วนตัวใช่ไหม
ปกติจะฝากกับคุณครูปกติจะฝากกับคุณครู
เพราะว่าของใช้ส่วนตัวคือ
หมู หมูอยากมาอยู่ที่นี่ไหม ไม่รู้จะตัดแขนให้
อืม <chuckles> เอ่อ เราเคยมาเรียนที่นี่ไหม อยากมาไหม
เอามา เอามาตัดนิ้วทิ้งข้างนึง
เออ <chuckles> นะครับ
ไอหมูนี่มัน
หมูอยู่ป.ไหนนะ
หมูหมูบรรยากาศเดี๋ยวเราไป
นะ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ นะ ไว้เดี๋ยวแวะมาเยี่ยมใหม่
ค่ะ
ครับผม เออ
ค่ะ
ไป
สวัสดี
สวัสดีครับหรือยัง สวัสดีครับก่อน
เอามา
สวัสดีครับ
เอาไปตัดขาข้างหนึ่งแล้วเอาไว้ด้วยเลย
เอ่อ
ไม่ตัดหรอก
คนพิเศษคนพิเศษ สวัสดีครับยัง สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับกัน
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับ นี่ด้วย นี่ด้วยคุณครูด้วย
ครับ
นี่ด้วย สวัสดีให้ครบทุกคน สวัสดีครับยัง
ครับคนเก่ง
เออ สวัสดีครับ ไป <chuckles> บ๊ายบาย บ๊ายบายละ ไปละ นะ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจคู่หูรีอา แล้วก็ทีม ทีมงานรีอา ทีมงานอมราทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบพระคุณมากครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ
มีขนมปังเด็กน้อยด้วย